อ่ะมาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามครับมาดูกันครับวันนี้เรามาล่าศูนย์ครับทุน สามร้อย เริ่มจาก bet ห้าบาทไปเลยครับ แตกไม่แตกเดี๋ยวรู้เลยครับเออ <coughs> โอเค เอ้ย มีการแลบแลบแวบแวบมาแล้วนะ มาครับ bet สิบครับ หมับเขาให้ อืมโอเคอุ้ยการจ่ายถือว่าดีนะการจ่ายถือว่าโอเคเลย เออการจ่ายดีเลยการจ่ายดีเลย การจ่ายดีเลย เออยังไง โอ้โห อืมโอ้โห โอ้โหไปเทอร์โบ เทอร์โบไป คืออย่าลุ้นแตกไม่แตกลุ้นให้เข้า free spin ก่อนก็พอนะผมว่านะ <laughs> ไอเรื่องแตกเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งนะ เอ้ยอย่าเช่หายกหายกแถบ มับ การจ่ายถือว่าดีเลยแหละ <coughs> เจ็บคอมาก
いい夢を見た。
ยังไงสวย มา สวยยังไง เอ้ย ชึบ ชึบชึบเรียบร้อย เออ
これが見たかったの？
ยังไงโอ้โห อืมเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วทุกคนมันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว เอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยยังไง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 โอ้โหไม่มีแม้แต่วี่แววตัวตัวสุดท้ายเลยว่ะเฮ้ย ไม่มาแถวสุดท้ายลั่นเหมือนเดิมนะ เตรียมตัวครับผ่านไปแล้วปั๊บโอ้โหเรียบร้อยครับ เอออันนี้คือทริคเลยนะผมบอกไว้เลยคือถ้าแถวสุดท้ายสังเกตอะ ยังไงก็แล้วแต่ถ้ามันใกล้หยุดแล้วมันยังไม่มีวี่แววอะให้ลั่นไงทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่ลั่นอะมันจะไปจบที่มันจะเหลือบเหลือบมาให้อะ
いい夢を見た。
เพราะถ้าลั่นอะดีกว่าลั่นมันจะแบบเป็นการแบบ
いい夢を見た。
ให้ตบให้มันหล่นลงมาเร็วขึ้นอะ เออมันจะเข้าเว้ย ไปลองดูได้ส่วนใหญ่ผมใช้วิธีนี้ตลอด นี่ถ้าฟรีในฟรีนี่คือหนักเลยนะ ฟรีในฟรีนี่หนักเลยอ่ะ โอ้โห เจ็ดเค ห้าร้อยสี่สิบ แม่ได้คูณแค่หกถ้าคูณสิบห้าเท่าไหร่อ่ะคิดดูดิ ถ้าคูณสิบห้าจะได้เท่าไหร่ครับทุกคน โอ้โหนี่ขนาดคูณแค่หกนะ โหดจัดครับ เอาเรื่องเหรอวันนี้เอาเรื่องครับ ไม่ธรรมดาวันนี้ แสดงว่า แตกแน่วันนี้มาแบบนี้แตกแน่นอนหมับเขาให้คูณเก้าอะไรต่อ อะไรต่อคูณสิบห้าครับ คูณสิบห้าครับอือหือ เอ ยังน้อยอยู่ ยังน้อยอยู่อือหือ เค เอ้ยยังน้อยอยู่ตัวแพงอยู่ไหน ตัวแพงอยู่ไหน ตัวโอ้โหพันหนึ่งดอกนี้เอ็ดแช่ โอ้สุดยอด สุดยอดอ้าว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 ค้างค้างเอา เอา ไม่เป็นไรครับคอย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 ได้ทุกคนคอยได้ โอ้โหแม่งค้างจริง ค้างจริงเฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย ขาดตอนไหมล่ะ โอ้โห ฮัลโหล เฮ้ย เอาค้างทุกคนเออมาแล้วมาแล้วโอ้โห ไอ้เย้ยถ้าได้ตัวนี้นะอือหือถ้าได้ตัวนี้นะถ้าได้ตัวแดงนะ คูณสิบห้านึกภาพดิโอ้ ไม่เป็นไรยังเหลือยังเหลือรอบอีก อือหือ ดูดินี่ได้มา สองพัน กว่าแล้วนะ อย่างสุดครับ ก่อนหน้านี้คือ ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ work เลยอะเกมเนี้ยก่อนหน้านี้ช่วงมาใหม่ๆอะ ส้นตีนมากครับ เกมใหม่ พี จี นี่คือ ยังไงก็ตาย น้อยมากที่จะแตก โอ้ free spin รอบแรก สองพันสามร้อย ครับผมตีว่า สองพันสี่ร้อย แล้วกันนะ เอออย่างนี้ก็ต้องขึ้น bet ครับต้องขึ้น bet ไปต่อครับเรายังไม่หยุดนะ เรายังไม่หยุดก็เราสายโลภครับทุกคนโอ้โห โอ้โห bet สามสิบมา มา เดี๋ยวรู้เลย อืมเหมือนเทอร์โบจะแดกกูอย่างเดียวเลยเอาเทอร์โบออกดีกว่าทุกคน เฮ้ยกดแบบเดิมเลยกดแบบตอน bet สิบเลยลั่นกดไปลั่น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 ไปแล้วก็ปล่อยไหลมาดูกันเอาแบบวิธีเดิมมาใช้เลยเอ้ย อืม
これが見たかったの？
แล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยยาวๆเลยครับ ให้มันเข้ามาอีก work ไม่ work เดี๋ยวดู ปล่อยละ ปล่อยให้ไหล
いい夢を見た。
ไป เอ้ย เป็นไงล่ะ ปล่อยให้ไหลไป อือหือ เย็ดเค โอ้โห เอาอ่ะทุกคน มาเลยครับ แป๊บเดียว โอ้โห เบ็ดสามสิบครับ รอบนี้ได้เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวดูกัน โอ้โห ไม่มันเข้าดียังวะ เฮ้ย มันเข้าดียังวะ เฮ้ย มันเข้าดียังวะทุกคน
これが見たかったの？
เฮ้ย เเค คูณสิบห้าดอกนี้ อืด อือหือ แม่งเอ้ย เสียดายว่ะ โอ้ ไอ้บทดอกหนักจะได้ก็ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรมาขนาดนี้ก็โอเคแล้ว ทุนเรามาแค่สามร้อยเองอะ ตอนนี้จะสามพันแล้วทุกคน ยังไง เอ้ย น้อยไปหรือเปล่าวัยรุ่น น้อยไปหรือเปล่า จ่ายน้อยไปหรือเปล่า มา เออ คูณเก้า โอ้โห สิบเข้า เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย
衛星の海に。
โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห มัน bet สิบมันจะไปจ่ายแพงกว่า bet สามสิบได้ไงวะ เอ้ย bet สามสิบมันจะไปจ่ายแพงกว่า bet สิบได้ไงวะ ฮะ
これが見たかったの？
มันไม่ได้ มันผิด มัน มัน มันผิดหลักเว้ย ยังไง โอ้โห สิบมาอีกแล้ว โอ้ย เก้าร้อย โอ้โห นี่ขนาดสิบนะ เก้าร้อยทุกคน โอ้โห ถ้าเป็นตัวอื่นเท่าไหร่วะ โอ้ย เสียดาย โอ้โห ดูดิ เสียดายจัดเลยอ่ะ โอ้ มันน่าจะได้แพงกว่านี้อ่ะ
いい夢を見た。
มันน่าจะได้เยอะกว่านี้ มันน่าจะดีกว่านี้ โอ้ย โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าผมหยุดดีกว่านะ ผมไม่ต่อแล้วนะ เออกำไรวันนี้ได้ทั้งหมดประมาณ สามพันหกร้อย ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Jack แฮมเมอร์ ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ